สวัสดีครับ ด้วงสาคูเขตปากท่อราชบุรีนะครับ นี่ครับเข้าฝัก ม้วนตัว อันนี้ทดลองไม่ต้องใส่อาหารโปะหน้า ทดลองไม่ต้องใส่อาหารโปะหน้าครับ มีตัวอยู่ครับ ม้วนตัว นี่ผมคัดยังไม่เสร็จ นี่ครับนี่ ก็เขาก็ม้วนได้นะครับ ปกติเห็นก็ใส่อาหารเก่าโปะหน้าเพื่อรักษาความชื้น แต่ว่าผมลองดูกระมังนี้ครับ ก็เขาม้วนได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่า เขาจะออกมาได้หรือเปล่าแค่นั้น เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันต่อไป นี่ครับ ส่วนกระมังอื่น นี่ครับ กระมังอื่นที่ลองเอาอาหารเก่าโปะหน้าไว้ เพื่อรักษาความชื้น ก็เห็นผลเหมือนกันครับ นี่ครับเขาก็ม้วนได้ นี่ครับ อืมรอยกัดกันสักพุนเนี่ย อันนี้ม้วนเล็กจังวะ ตาย อันนี้ตายครับ อันนี้เข้าฝักครบสิบห้าวัน ผมจะมาแกะฝัก นี่ครับ จะย่างกันไว้มือเดียว นะ นี่ อันนี้น่า น่าจะตายหรือเปล่า ตาย เข้าฝักไม่มิด ก็มีตายบ้างนะครับ ร้อยยี่สิบอาจจะเหลือสักร้อย ร้อยสิบยังไง นี่ครับ ดูก็เจาะกันพุนครับ ครับ ก็ถือว่าเห็นผล พุนหมด กระมังนี้ไม่ได้ใส่อาหารเก่าโปะหน้า ผมลองดู อ่านี่เข้า ยังเข้าฝักไม่ได้นี่ เข้าฝักไม่ได้ เข้าฝักไม่มิด อันนี้ก็ยังอยู่ ขุนต่อ ยังอยู่ก็ขุนต่อ อันนี้ไม่มิด น่าจะตาย ก็ฝักไม่มิดครับ ได้กี่ตัวไม่รู้ ทดลองดูเฉย